ยน นะคะ4จังหวะค่ะ ไป 1 2 3 4นะคะก็ต้องกลับไปลองฝึกนะคะตบมือให้เพื่อนค่ะ นักเรียนต้องกลับไปลองฝึกทำไมครูต้องบอกว่าลองฝึกไม่เห็นยากเลยครูขาเมื่อกี้หนูทำตามครูหนูก็ทำได้แต่ทำการฝึกเลียนแบบฝึกปฏิบัตินาฏศิลป์ต้อง ฝึกทำซ้ำๆเพื่อให้ท่านั้นสวยงามและมั่นใจไม่ใช่ออกมาปุ๊บมายืนจัด เฮ้ขาวางตรงนี้เท้าวางมาปุ๊บเราสามารถที่จะ เป็นไงเลยสวยแขนที่กลางปีกจะกว้างมากสวยไหมคะ นกตัวผู้กว้างแบบนี้พอนกตัวเมีย ต่ำลงนิดนึงแขนก็หุบเข้ามานิดนึงนะคะสื่อถึงอะไรลูกความแข็งแรงความเข้มแข็งแบบตัวพระหรือนกตัวผู้พอเป็นนกตัวเมียเราก็งอแขนลงหน่อยสมมุติตอนนี้เป็นนกตัวผู้สิลูก นิ่ง ยังศีรษะทางมือต่ำเราเป็นนกตัวผู้ พอเป็นนกตัวเมีย ต่ำ ลักษณะการเป็นนกบางครั้งนั่ง นะคะ บินเหนื่อยกลับมาพัก นกก็สามารถเก็บปีกไหนลองเก็บปีกสิคะเก็บปีก เก็บปีกนะกางปีก เก็บปีกก้มหน้าด้วยเวลานกเหนื่อยบินกลับมารังพักเก็บปีกกาง ปีกเก็บปีก ส่งปีกไปข้างหลัง กระโดด ลักษณะนี้นะคะเราจะได้ฝึกกันต่อไปนี่คือการเลียนแบบค่ะนักเรียนคะ เราเรียนละครสร้างสรรค์ไม่ได้หมายความว่า เราต้องกล่าวถึงเฉพาะละครเท่านั้นการเลียนแบบก็อยู่ในละครสร้างสรรค์เป็นเรื่องราวที่จะต้องเลียนแบบท่าทางของสัตว์หรือตัวละคร ตัวอื่นๆและการแสดงบทบาทสมมุติว่าเป็นคนนั้นเป็นอาชีพนี้สมมุติว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งสมมุติว่าเป็น วัตถุซึ่งอยู่บนเวทีทีนี้ละครสร้างสรรค์คืออะไร ไหนใครทราบด้านหลัง ละครสร้างสรรค์คืออะไรลูก พอพูดถึงละครนักเรียนนึกถึงเวทีไหม ตรงนี้เป็นเวทีได้ไหม เวทีในหอประชุมได้ไหม มียกพื้นขึ้นไปสูงนั่นก็คือเวทีถามว่าละครสร้างสรรค์ จัดเป็นละครที่ไม่มีรูปแบบ แสดงจนมุมหนึ่งของห้องก็ได้ห้องมีอยู่แค่นี้แสดงกลางห้องได้ไหมนักเรียนล้อมกันเป็นวงแล้วครูไปยืนแล้วให้นักเรียนแสดง3คนได้ไหมคะ ได้ สมมุติตัวเองเป็นแม่ค้าวันนี้หาบขนมมาขายสมมุติตัวเองเป็น ผู้ซื้อสมมุติตัวเองเป็นตำรวจ สมมุติตัวเองเป็นชาวประมง นะคะนี่คือเรื่องราวของ ละครสร้างสรรค์นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทีเดียวกับละครสร้างสรรค์วันนี้ครูมี นิทานหรือเรื่องราว ที่ ดำเนินกันเป็น ตอนๆเพื่อให้ตัวละคร ได้ดำเนินจาก ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งจนจบนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าเรื่องเหล่านี้สนุกหรือเปล่า นะคะมาดูว่าตัวละครมีใครบ้าง ตัวละครมีใครบ้างพร้อมไหม ตัวละครมีนิสัยเป็นอย่างไร และ มีฉากอะไรบ้างนะคะประกอบการแสดงเดี๋ยวไปดูภาพเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่ครูเอามาฝากในอ่านพร้อมกันสิคะ มาทาทะลุทะเลฝันในอ่านสิคะ เอ๊ะมาทาน่าจะเป็นตัวไหนสีแดงหรือสีเขียว มาทานี่คือตัวอะไรดูให้ดี ลูก เป็นวัวตัวหนึ่งหลังวัวสีแดงและไอ้สีเขียวนั่นคืออะไร เอ๊ะตัวละครมีกี่ตัวแล้วนี่ สองตัวจำให้ดีดูสิใครจะจำได้มากกว่ากันตั้งใจฟังนะคะ มาทาทะลุทะเลฝันค่ะ มาทาเป็นลูกวัวสีแดงนะคะเป็นลูกวัวสีแดง มาทาเป็นคนจะเป็นคนเหรอจะพูดว่าไงดีเป็นวัวเนาะเป็นวัวแดงที่ขี้สงสัย สงสัยไปหมดเห็นอะไรก็สงสัยเขาบอกว่าคนที่สังเกตสงสัยอยากรู้อยากเห็นจะทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะนักเรียนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างมาทาหรือเปล่า มาทาคิดว่าเอ๊ะจะมีอะไรอยู่ใต้ท้องทะเลนี้บ้างนะเคยไหมไปเที่ยวทะเลแล้วก็สงสัยว่า มีอะไรอยู่ในทะเลนี้บ้างไปขุดอะไรอยู่ชายหาด นะคะ มาทาวัวสี ส้มแดงของลุงพีทถามตัวเอง จะมีถนน มีหมู่บ้าน มีภูเขาและทุ่งหญ้า หรือมีดวงดาว และก้อนเมฆบ้างไหมนะ เธอว่าในทะเลมีสิ่งเหล่านี้ไหมคะ มีถนนเหรอคะ เห็นพยักหน้าเลย บางคนบอกว่ามี นี่คือสิ่งที่มาทาสงสัย แต่อย่างเรานี่เรารู้ไหมว่าในท้องทะเลมีภูเขามีทุ่งหญ้ามีหมู่บ้านหรือเปล่า เราเป็นมนุษย์เรารู้ไหมคะ ไม่รู้แหละ บางคนยังตอบตัวเองไม่แน่ใจไม่ถูกเลยนะคะ มาทาเป็นลูกวัวที่ขี้สงสัยนะคะ เอ๊ะจะทำให้ความ จะทำยังไงดีนะ ให้ หายสงสัย มาทาไปหาตัวช่วยค่ะ มาทาไปหาโจอี้ ผู้รอบรู้เรื่องของท้องทะเล มาทาขอเช่าเรือจากโจอี้ นะคะ มีทั้งเรือถีบ กระดานโต้คลื่น ชุดดำน้ำหนาๆ และชุดประดาน้ำ มีใครจะถามอะไรคะ ฟังก่อนนะลูก นี่คือสิ่งที่มาทาไปเช่าจากโจอี้ ไหนทวนซิ มาทาไปเช่าอะไรจากโจอี้บ้าง เรือถีบ แล้วก็ไปขอเช่าเรือ เรือถีบกระดานโต้คลื่นและชุด ดำน้ำหนาๆและชุดประดาน้ำนะคะ ฉันมีทุกอย่างที่เธออยากได้เพื่อน เอาไปใช้สำรวจทะเลลึก โจอี้บอกกับมาทานะคะ โจอี้เพื่อนตัวที่เตี้ยกว่ามาทา ใส่เสื้อลายขวาง สีขาว น้ำเงินนั่นเองนะคะ ไปดูภาพต่อไป มาทาเลือกเรือดำน้ำลำจิ๋ว เพราะมันง่ายต่อการบังคับ นะคะ ได้ของมาเยอะแยะมากมาย แต่มาทาเลือกเรือดำน้ำค่ะ นั่นคือสิ่งที่มาทาพิจารณาแล้วว่ามัน กระทัดรัด และง่ายต่อการ บังคับ ดูสิคะเรือดำน้ำของมาทามีอะไรบ้าง สังเกตเลย มีเครื่องช่วย หายใจ มี อะไรคะ มีตีนกบ มาทาสวมตีนกบตีน้ำแรงๆ ท่องไกลออกจากฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเรือของมาทาเรือดำน้ำของมาทา ไปใกล้กับเรือของลำใหญ่ลำหนึ่งนะคะ และลึกออกไปในท้องทะเลลึกนักเรียนว่ามาทาไปเจออะไร สิ่งแรกที่เธอได้พบก็คือฝูงปลาซาดีนที่ตระหนกตกใจเอ๊ะแล้วฝูงปลาซาดีนตกใจอะไรลูก ไม่ได้อยู่ในกระป๋องแล้ววันนี้ปลาซาดีนไม่ได้อยู่ในซอสมะเขือเทศแล้วนะตอนนี้อยู่ในทะเลปลาซาดีนตกใจ มาทานั่นเอง นะคะ และหนีมาทาไปอย่างรวดเร็วโดยที่เธอยังไม่ทันได้แนะนำตัวเองเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยต่างคนต่างก็ตะโกนหนีเร็วหนีเร็ว เห็นไหมคะ เสียงของปลาซาดีนตะโกนด้วยความตกใจ มาทาตอบว่า ไม่ต้องกลัวฉันเป็นเพื่อนกับเธอนะ ไม่ต้องกลัวฉันเป็นเพื่อนกับเธอนะมาทาพยายามบอกแต่ช้าเกินไป ฝูงปลาซาดีนหายลับไปหมด นะคะ ตกใจไม่ทันฟังเลย รีบแย่งกันว่ายน้ำหนีกันไปนะคะทำยังไงดีมาทาก็ สำรวจต่อไปค่ะ